ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายอัครเดช วงษ์พิทักษ์โรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตสี่อำเภอบ้านโป่งพรรครวมไทยสร้างชาติท่านประธานครับผมมีเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน มากราบเรียนท่านประธานนะครับหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของ ถนนชำรุดเสียหายแต่ว่าถนนดังกล่าวนั้นได้มีการถ่ายโอนภารกิจไปให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ รับผิดชอบและก็ดูแลซึ่งปัจจุบันนั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นมีงบประมาณไม่เพียงพอจึงขอให้ทางกระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นได้พิจารณางบอุดหนุนให้กับหน่วยงาน หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดังต่อไปนี้ครับท่านประธานครับมีทั้งหมดสิบเอ็ดสายทางครับ ถนนสายแรกครับขอให้ปรับปรุงผิวการจราจรถนนสายบ้านหนองแกหมู่ห้าตำบลหนองกบอำเภอบ้านโป่ง สายที่สองครับขอให้ปรับปรุงถนน ผิวการจราจรหน้าสถานีรถไฟบ้านโป่งตั้งแต่หลักเขตที่ห้าถึงหน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีบ้านโป่งบริหารธุรกิจ สายที่สามครับถนนสายที่สามก็คือถนนสายลาดยางคลองชลประทานสามขวาห้าซ้ายหมู่สิบตำบลกับใหญ่ สายที่สี่ครับปรับปรุงถนนซอยเทศบาลกระจับแปดแยกสองเชื่อมซอยเทศบาลเทศบาลกระจับสิบสอง ตำบลหนองอ้ออยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลตำบลกระจับครับ สายที่ห้าครับขอให้ปรับปรุงถนนสาย หลังโรงเรียนวัดอยะวงศารามหมู่สามตำบลดอนกระเบื้องอำเภอบ้านโป่งครับ สายที่หกครับขอให้ปรับปรุงถนนสายบ้านเจริญธรรมหมู่สามตำบลเขาขุงถึงบ้านมาบแคหมู่สิบห้าตำบล หนองปะหมอ สายที่เจ็ดครับขอให้ปรับปรุงถนนสายข้างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองไก่ขันตำบลเขาขุงหมู่ที่สิบห้า สายที่แปดครับ ขอให้ปรับปรุงถนนเลียบคลองชลประทานตั้งแต่สี่แยกหัวโป่งผ่านสี่แยกหนองประดุกผ่านแยกหนองกบถึงแยกหนองสารนางหมู่สิบห้าตำบลหนองกบครับ ถนนสายที่เก้าครับขอให้ปรับปรุงถนนสายริมน้ำหมู่สามบ้านวัดโพบลังถึงหมู่สี่บ้านคูตำบลคุ้งพยอมเชื่อมหมู่หนึ่งตำบลเบิกไพรครับสายที่ห้าครับขอให้สายที่สิบครับขอให้ปรับปรุงถนนสาย ซอยห้า หมู่สามถึงสะพานข้ามคลองท่าขาวบางแก้วครับสายสุดท้ายครับท่านประธานครับปรับปรุงถนนซอยหนึ่งหมู่สิบหกตำบลปากแรดเชื่อมหมู่ที่สิบสี่ตำบลหนองกบอำเภอบ้านโป่งครับขอบคุณท่านประธานครับ